สวัสดีค่ะ ชาวอ่างทองที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆในจังหวัดอ่างทอง เพื่อให้ชาวอ่างทองได้เปิดมุมมองใหม่ๆในจังหวัด และได้ร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดอย่างสร้างสรรค์ โดยเริ่มจากส่วนเล็กๆ ไปสู่เศรษฐกิจฐานรากที่เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ โดยในวันนี้ระหว่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เดินทางไปปฏิบัติราชการที่อำเภอวิเศษชัยชาญ ก็ได้พาท่านสุทธิการวงศ์สถิตจิรการ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ท่านไพบูลย์สุขบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านอภิชาติศรีเหรา นายอำเภอวิเศษชัยชาญ และหัวหน้าส่วนราชการไปแวะเติมพลังกันที่ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ หน้าวัดกำแพงค่ะ โดยที่ร้านมีเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งรสเข้มข้น โดยเฉพาะข้าวผัดกะเพรา จะถูกปากท่านผู้ว่าและหัวหน้าส่วนทุกท่านขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ พาท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ มาลองร้านใหม่ครับ ร้านลับของอำเภอวิเศษชัยชาญครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านหน้าวัดกำแพงนะครับตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ชื่อร้านกินข้าวกัน นะครับ เวลานี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับ ผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านนายอำเภอ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนายกเหล่ากาชาดเนี่ยนะครับ พร้อมด้วยกับ ทีมข้าราชการนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่กันนะครับ ทราบจากท่านนายอำเภอวิเศษชัยชาญว่าเรามีร้านข้าวนะครับที่ อร่อยนะครับ อาจจะเป็นร้านที่ขายของอาหารตามสั่งเหมือนกับร้านทั่วๆไปนะฮะแต่ว่าทุกท่านต้องมาลองนะฮะผมคิดว่าอาหารเมนูเด็ดนะครับ วันนี้ก็จะมีในเรื่องของเกาเหลา น่องไก่นะครับ แล้วก็เกาเหลาไก่ฉีกนะครับ อาหารตามสั่งผมต้องขออนุญาตกลืนน้ำลายนะครับเพราะว่าเห็นอาหารหน้าตาแล้วเนี่ยต้องอร่อยแน่นอนนะครับ หมูกรอบดูนะครับ ชิ้นนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองนะครับ ผมอยากจะให้เสียงไมค์อยู่ใกล้ๆจริงๆว่าหมูกรอบกรอบขนาดไหนนะฮะ อร่อยครับ อร่อยฮะ แต่อย่าเชื่อผมนะฮะทุกท่านต้องมาลองมาชิมกันครับ ร้านกินข้าวกัน นะครับ
คะวันนี้ท่านผู้ว่าพามาทาน ร้านกินข้าวกันนะคะ วันนี้ท่านผู้ว่าสั่งข้าวกะเพราหมูกรอบกับ เกาเหลาไปแล้วนะคะ แต่ของดิฉันนี่ก็คือเส้นหมี่น่องไก่ดูเฉพาะน่องไก่โตๆนะคะค่ะ ก็ลองมาเชิญมาทานกันนะคะ ถ้าใครอยู่ทานแถวนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะ
ไปชาร์จความสดชื่นก่อนลุยงานช่วงบ่ายกันสักนิดที่ร้านกาแฟชื่อดังจิ๊บคอฟฟี่บาร์เดินทางง่ายค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ บรรยากาศร้านโปร่งสบาย อบอวลไปด้วยกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วหอมๆ มีทั้งเมนูกาแฟให้เลือกหลากหลาย และเบเกอรี่อร่อยๆให้ทานคู่กันค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านจิ๊บคอฟฟี่บาร์นะครับอำเภอวิเศษชัยชาญ สถานที่นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะครับ วันนี้เมนูที่ผมมาสั่งนะครับ เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับ ลองชิมดูนะฮะโอ้วันนี้ผมสั่งคั่วเข้มนะครับ แล้วก็เข้มถึงใจจริงๆครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อครับ
เมนูที่สั่งวันนี้นะครับอเมริกาโน่เย็นนะครับ คนเยอะมากนะครับ ร้านนี้นะครับ ดูมีคนมาดื่มกาแฟเยอะนะครับ แล้วก็เมนูนี้นะครับอเมริกาโน่เย็นเนี่ยโอ้โหรสชาติกลมกล่อมอย่างดีเลยนะครับ ผมชอบมากครับ ทานทุกวันเลยครับอเมริกาโน่เย็นครับ
Black Coffee ร้อนไม่ใส่น้ำตาลครับ ก็ยืนยันครับ รสชาติกาแฟเข้มกลิ่นหอมกาแฟแท้ครับ ต้องที่ร้านจิ๊บคอฟฟี่บาร์ครับ ยังไงก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยว หรือว่าผู้ที่คลั่งไคล้หลงใหลในรสชาติกาแฟครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันที่ร้านจิ๊บคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอวิเศษชัยชาญอันนี้ก็จะเป็นลาเต้เย็นคั่วกลางนะคะ ไม่ใส่ไซรัปสำหรับกาแฟร้านนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ ทั้งคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนแล้วก็เป็นกาแฟ special ด้วยค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ
โอเคค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
ร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อค่ะ
อิ่มจากมื้อเที่ยงแล้ว ท่านผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการจะต้องไปปฏิบัติงานกันต่อแล้วค่ะ ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองจะขอพาทุกท่านไปต่อกันที่วัดอ้อย ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญค่ะ โดยวัดอ้อยแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองวิเศษชัยชาญ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาประมาณพุทธศักราช 2070 ด้วยที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยจึงทำให้บรรยากาศสงบร่มรื่น เหมาะแก่การมาทำบุญไหว้พระ ซึ่งพระอุโบสถของวัดน้อยนี้เป็นแบบก่ออิฐถือปูนแบบโบราณ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผาสวยงาม ภายในประดิษฐานพระประธานคือหลวงพ่อดำหล่อด้วยสำริดซึ่งชาวอ่างทองเชื่อกันว่าหากได้กราบลงบนพระเพลาหรือตักของหลวงพ่อแล้ว จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือหากนำบุตรหลานมาถวายไว้บนพระเพลาของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะช่วยคุ้มครองให้เป็นเด็กว่านอนสอนง่าย สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ อุโบสถของวัดอ้อยยังมีลักษณะพิเศษที่เรียกว่าเป็นโบสถ์มหาอุด คือมีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียว ก่อผนังทึบไม่มีหน้าต่าง หากต้องการมาทำสมาธิภาวนาที่นี่ ก็ถือว่าตัวโบสถ์สามารถป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อว่าโบสถ์มหาอุดนั้นมีความขลัง เหมาะสำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคลหรือประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และยังมีข้อมูลอีกว่าวัดอ้อยนี้เป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ยิ่งเน้นย้ำให้เห็นว่าวัดอ้อยแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนี้ เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาความเชื่อถือมายาวนาน นับเป็นหนึ่งหมุดหมายตามเส้นทาง 10 สัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทองที่พลาดไม่ได้ค่ะ ขอขอบพระคุณชาวอ่างทองทุกท่านที่ให้การตอบรับรายการร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อ รายการหัวหน้าส่วนชวนหิว และรายการกินเที่ยวละไมไปกับนายอำเภอเป็นอย่างดี สมกับที่หัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารจังหวัดอ่างทองต่างตั้งใจนำเสนอจังหวัดอ่างทองให้ทุกท่านได้ชมค่ะ เป็นหนึ่งในพลังสำคัญในการผลักดันจังหวัดอ่างทอง ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ น่ารัก แนะนำความน่าเที่ยวน่ากินของจังหวัดอ่างทองไปสู่สายตาคนทั้งประเทศต่อไป สวัสดีค่ะ